สวัสดีครับ เจอกัน EP 25 นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ อากาศชื้นนะครับ ฝนตก การที่เราจะใส่แผ่นเคลือบเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับ ต้องแบบ ใส่เข้าไปดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ เคลื่อนนะครับ แล้วก็ ความร้อนนี่ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องมาไล่เช็คอีกทีวันต่อวันนะครับ ว่าความร้อนได้ไหม บางทีลูกค้าเจอไปก็เป็น ฟองอากาศ แต่ว่าผมก็จะเคลมให้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เจ้าไหนที่มีปัญหาเราเคลมให้ทุกงานชิ้นงานนะครับ ก็ส่งไปใหม่นะครับ ปกติครับก็ตัดก็ปริ้นไปครับ มานั่งหน้าคอมบ้างอะไรก็แต่งตัวสบายๆนะครับ เวลาทำเพราะว่า วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ร้อนนะครับ ก็ ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำไปได้สักพักหนึ่งก็มี คุณลูกก็คือเป็นลูกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกคนนะครับ ก็ มาขอกินข้าวนะครับ ก็ต้องรีบออกมาก่อน เพราะว่าได้ยิน เสียงร้องอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ต้อง ไปให้เขากินข้าวนะ เอาข้าวให้เขากินนะครับ ก็มีอยู่สัก 4-5 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ น้องๆก็ น่ารักนะครับ ก็ มีดำ มีสามสี แล้วก็ มีสีขาว แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็ นี่ก็มีผู้ช่วยนะครับ ต้องแยกกันเพราะว่าน้องไม่ถูกกันนะครับ นี่ต้อง <laughs> ถือไม้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้องกัดกันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ เหมือนเดิมครับ เข้ามาทำภารกิจงานที่ตกค้างไว้นะครับ แต่วันนี้ผมเคลียร์งานให้ลูกค้าออกไปหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ตกค้างแล้ว เพราะว่าวันอาทิตย์ผมจะหยุดนะครับ หยุด1วันนะครับ 1อาทิตย์ผมจะหยุด1วันนะครับ ก็คือหยุดวันอาทิตย์นะครับ จากนั้นก็เข้ามาเคลือบใหม่นะครับ งานเป็นกองนะครับตะกี้ผมทำเสร็จไปหมดแล้วครับ แต่ว่ามีงานใหม่งานเสริมเข้ามานะครับ ก็ต้องรีบเร่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า วันอาทิตย์หยุดเราต้องรีบเคลียร์วันเสาร์ให้เสร็จให้หมดนะครับ เพราะว่า มันจะได้ของช้านะครับ บางทีลูกค้าบางคนเขาก็ต้องการใช้ป้ายนะครับ เพราะว่ามันไปเพิ่มยอดขาย เขาก็อยากแบบไปออกบูธหรือว่าไปออกตลาดนัดอะไรพวกนี้ครับว่าเอ๊ะจะต้องใช้ป้ายแล้วทำไมป้ายยังไม่ส่งนะครับ แต่ว่าผมแจ้งไว้ก่อนว่างาน A3 เนี่ยมันจะเป็นงานที่ซีลยากนิดนึง แต่ว่าลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับ A5 A6 A3 A4 ได้หมดเลยครับ ก็ตะกี้ไปเอามือถือมาถ่ายคลิปและวิดีโอนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ เอางานชิ้นงานทั้งหมดที่ถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพเนี่ยเอาเข้ามาแพ็คต่อนะครับ ต้องแยกนะครับ เจ้าไหนเป็นเจ้าไหนก็จะแยกไว้ จริงๆงานเยอะกว่านี้นะครับ ผมแพ็คไปบางส่วนแล้วนะครับ จากนั้นก็ต้อง รีบไปส่งของก่อน5โมงนะครับ เพราะว่าการที่เราจะไปส่งของก็แต่งตัวสุภาพหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ใส่กางเกงยีนไปนะครับ ก็ EP นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ